สวัสดีชาวโซเชียล ได้เวลากาแฟกันครับ หัวกลมชงกาแฟครับตอนนี้หัวกลมตื่นมาชงกาแฟนอกสถานที่นะครับ มีเด็กชูนิ้วอยู่ด้านข้างด้วย โอเคครับ เช้านี้หัวกลมมาหาเชงเม้งนะครับ ที่วัดเสมียนนารีเรา ตรงถนนวิภาวดีนี่เองนะครับ ก็เลยต้องมาชงกาแฟนอกสถานที่นะครับ เช้านี้หวังว่าอากาศดูครึมๆคิดว่าไม่น่าจะตกวันนี้เราเตรียมของมาไหว้พ่อกับแม่กันนะครับ ปู่ปู่กับอาม่าโอเค ก็เลยต้องใช้ Espresso Travel Auto เราในการชงกาแฟ โอเคครับ เร่งด่วนกันนิดนึง เพราะว่าเราชงนอกสถานที่ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันนะครับ หัวกลมชงกาแฟ โอเค ก็ง่ายๆนะครับ ถอดแก้วออกมาก่อน นี่ครับ เป็นกาแฟแคปซูลของ Amazon ครับ เช้านี้ ง่ายๆครับ ประกอบล่าง เปิดฝาด้านบน ใส่น้ำได้เลยครับโอเค ได้น้ำเรียบร้อยหนึ่งสองรอประมาณห้านาทีครับหนึ่งตัวชงได้ประมาณสามแก้วนะครับ เดี๋ยวเรามารอกาแฟกันสักครู่ครับโอเคได้กาแฟมาแล้วนะครับ นี่กาแฟเลย
นะ
โอเค
ผลไม้วางไว้
เสิร์ฟกาแฟได้เลยครับ เช้านี้เป็นอเมริกาโน่ยามเช้านะครับได้กาแฟมาแล้วโอเค ได้เวลาชิมกาแฟกันนะครับ เช้านี้หัวกลมชิมกาแฟใช้ Espresso Travel Auto ครับ เราอยู่กันที่วัดเสมียนนะครับ พอดีมาไหว้เชงเม้งพอดี ก็เลยต้องใช้อุปกรณ์ Espresso Travel Auto ในการชงกาแฟนะครับนอกสถานที่กันครับ ยังไงหัวกลมก็ต้องชงกาแฟกันทุกเช้าเลยครับกาแฟเย็นยามเช้า